กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับดูเกมวิดีโออั stickman EPIC 2 ครั้งครับทุกคนบอกผมเคยเล่นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นกันอีกนะครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาก่อนที่จะไปเล่นนะครับ จะมาบอกว่าแป่งเขาคือคนแป่งเนี่ยอย่างนี้กูสวยและกูงานดีอะครับก็
แต่อันนี้เราต้องหัดใหม่ได้ท่าใหม่โอ้โห แต่ท่านี้มันไม่ค่อยชอบเลย
ผมว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนดีได้แต่จู่ๆเขาก็กลายเป็นคนดีเฉยครับ
เราใส่เจอนี่นะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
มาเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ในที่สุดเขาก็จะได้เป็นคนดี เยี่ยมไปเลย เยี่ยมเยี่ยมแป่ง เยี่ยมเยี่ยมขนาดคนที่เกลียดแป่งเขายัง
เนี่ยดู ชึบ
ขนาดคนที่ประจานช่องแป่งเขายังบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้สิ
เอา
เนี่ย
ไม่มีก็ไม่ต้องดูครับ
โอ้โหเย่ chapter 2 The Witch ที่ไล
จะโชว์ให้ดูแล้ว จะดูไหมเนี่ยมา
ฮะ
ปุ๊บเป็นไง
โอ้ว้าว
ชึบ
pickaxe
เห็นยัง
pickaxe เหรอ ฉัน pickaxe ของข้า จะต้องเท่จะเอาเป็นแบบไหนครับ เอาแมวดีไหมแมวดีไหม เอาเป็น อะไรดีท่านผู้ชม จะลองทำนี้ดูก่อนแล้วกัน
สองคนไปยืนสองคนได้ปะ เราเล่นในโทรศัพท์เราเล่นในโทรศัพท์ยืนสามคน
นี่ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาวาดก่อน pickaxe ของเราก็คือ pickaxe ทาร์บอกว่า pickaxe P บอกว่า no pickaxe P I C K A X E no pickaxe เป็นทาร์แทน โอ้โหที่เดียวแตกด้วย เยี่ยม ปัง
ออกจากห้องนี้ครับ
อีก pickaxe ทาร์เราหัวขนาดนี้เลยนะ อะไรอ่ะ
ลา
อ๋อ เราสามารถ ชวนเชิญเพื่อนได้ ก่อนนะ เชิญยังไงอ่ะ
อุ้ยเพื่อน
เดี๋ยวขอเชิญเพื่อนมาก่อน
เจอกันอีกแล้ว
เชิญไม่เป็นอ่ะ
ไปรับตัวละครยัง
เขาบอกว่าเขา
เพื่อนไปรับ
เนอะ คุย
สัตว์เลี้ยงคู่หู
ได้
ตัวไปรับสัตว์เลี้ยงคู่หูดิ
อะไรอ่ะ ฮะเป็ด
สัตว์เลี้ยงคู่หูอ่ะแจกฟรีมันแจกฟรีตั้งนานแล้ว
เป็ด ตากอ่ะ มันไม่เหมาะ
เจอเรานานแล้วเดี๋ยวเรารับของก่อน
ใจ จู่ๆผมก็ได้เฉยอ่ะ อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ได้ ว้าว thank you
รับของที่เราเล่นมา10
สีใหม่
กว่าตา
ว้าได้ไปแล้วว้าว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับของอ่ะ
เดี๋ยวไปทำปกคลิปแป๊บ
ไม่ใช่รับของ ท่าใหม่
เดี๋ยวจะเอาแบบเดี๋ยวจะเอาแบบไหน
แรงอะไรอ่ะ
ทำปกคลิป
เยโรอยู่แรงเลเวล14แล้วเหรอเราเลเวล10
โอเค คุณไปเรื่อยคุณ ว้า
อะไร
ไอชิบหาย โอ้ เฮ้ยแบบเนี้ยเฮ้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเอาไปทำปกคลิปเลยดีกว่า เดี๋ยวขอแคปรูปก่อนโอเคต่อไปเราควรที่จะ
ต่อไปมันจะเป็นคนจริงนะ ต่อไปเราเล่นคนจริงนะเล่นหมดแรงอ่ะต่อไปมันจะเป็นคนจริงนะ
ลงมาข้างล่างอีกที
มันจะเป็นคนจริง
เอาควรที่จะลงมาข้างล่างอีกที
มันจะเป็นคนจริงนะไม่ใช่หมดแล้ว
เพราะว่า ถ้าเราไม่ควรลงมาข้างล่างแล้วมันจะมีไว้ทำไม
คนจริง ที่เราเล่นไปมันเป็นบอท
พี่ดังเงียบๆไปก่อน
เลเวล10ขึ้นไป เราให้
ต่อ
นายเบอร์เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อนี่ไงสี เย้ สีน้อยน่ารักอ่ะ
เราส่งให้นายแล้ว เราส่งให้นายแล้ว ลงเลยเพื่อนจะลงไหน
ปะขึ้นข้างบนต่อไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ใช่
ปะ
เดี๋ยวเราตัวละครนี้สามารถดูตำแหน่งได้ว่าศัตรูอยู่ทางไหน
โอ้ตรงตีได้เร็วยี่ โอเค ฮะน้ำอยู่ไหน แล้วก็ตรงนั้นหน้าไง ทุบก่อน
แต่ว่าเลือกไปใครผิดหวัง
ว้าวไอ้มันเลอร์แล้วทำอะไรได้
อย่าได้ทั้งตัวละ อยากฆ่าสัตว์ได้จนบอก
โอเคไม่มีอะไรนะครับนี่เลย
อะไรวะเข้าใจไม่ได้
มันทำไมไม่แตกทีเดียวอ๋อ
เวลาสิ่งเกิดเป็นดังที่ฉันเคยก่อกัดกินจิตใจจนท้ออย่าไปว่าเลือกไปผิดหวังอย่าได้ทั้งตัวละอยากหาสัตว์ได้ต้องบอก
อะไรอะ รูปภาพบิ๊กโซนั้นหรือเปล่า Thank you ขอบคุณมาก รูปภาพดิซอรูปหัวใจแน่นอน
หาสัตว์ได้ต้องบอกบางใช่ปะ จำไม่ได้หรอ ตรงนี้ไม่ได้เล่น TikTok
โอ้ ไม่มีอะไรใช่ปะ
เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว
อ่ะโอ้โหแหลก
เกิดเป็นเหมือนที่ฉันเคยก่อกับปกติอีกรหัสหนึ่งเรายิงหัวอย่างเดียวนะ
double แหลก โอเค
แต่อันนี้ แบบ
เราไปตรงอื่นกัน
รหัสกากเราเอง
เราไปตรงอื่นจู่ๆก็ได้เป็ดเฉย
อันนี้แบบรหัสกากเราเองเรารหัสนี้เราไม่ค่อยเล่นไง
โอเค นะ
เรียบร้อยครับ
จุด save
เฮ้ย
เฮ้ยฟังเฟือง
มีซองไฟด้วยหรอ
อยากได้ฟังเฟือง อ๋อต้องเอาโอ้ยไม่รู้พวกนั้นเอง
ซองไฟของกัน
ตามหาฉันเห็นแล้วล่ะฉันเห็นแล้วล่ะฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
เป็นของเฟิร์
บอกแล้วไงว่าพูดกันเบาๆ
นี่
มีตังค์ทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาด
โอเคได้แล้วหนึ่งอันแล้วโอ้โหแหลก
โอเคครับ
ตัวทีครับเกมมันก็แหลกอยู่ เอาไปเลย ทำไมรู้สึกว่ามันวิ่งไวกว่าเราอะ
เกิดเป็นเรื่องที่ฉันเคยก่อกับจิตใจไปจนท้อ
วิ่งไว ทำไมเองวิ่งไวจัง วิ่งไวจังแฮะ
ใครไปผิดหวังอยู่ได้ทั้งตัวละอะ
อย่างไวเลยท่านผู้ชม เก็บไป
นายอยู่ไหนอะเพื่อน ของใครอะ
ไม่ใช่ของบ้านเราแน่นอน
เกิดเป็นเรื่องที่ฉันเคยก่อกับ
โอเคฉันขึ้น เอาไปไหนอะ
ใจไปจนท้ออย่าไปเอาเรื่องใครใครผิดหวัง เป็นไงโอ้โหอยู่เลิก
ตรงไหนอะอ้าว
เรียบร้อยครับนำบักกอนแล้วทุกคน
โอเครอครับที่เราก็แค่รอ
กับที่จะบอกว่าฉันเกิดเป็น
ได้ยังอะ ได้แล้ว Let's go ไปกันเลย ชม
มันเจอคนแล้วเหรอจริงๆอ่ะ
ใช่ปะ
ตัว
ดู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 
จบแล้วครับนี่แคนเรา
แล้วก็ให้เราขุด
นายมีแคนอ่ะเพื่อน
save เกม โอเคช่างมันเลยไม่สนใจแล้ว
ชื่อ
มีคนบอกว่าผมเคยเล่นไปแล้ว
หนึ่ง อีกรหัสหนึ่งเราชื่อว่าปูยิงนม
อะไร
ชื่อว่าอ้วน
อีกรหัสหนึ่ง
เห็นแล้ว
เราชื่อว่าปูยิงนม อีกรหัสหนึ่งเราชื่อว่าปูยิงนมแต่นี้ แต่ยังสร้างรหัสใหม่
ไอ้น่าเกลียด
3 วันแล้วเนี่ย
เต่าน้อยน่าเกลียดแกทำให้ฉันดูแย่ เต่าน้อยหรือเปล่า
เอ้า
มันน้อยตรงไหนเนี่ย
ไม่มีของเลย
ขุดแล้วนะ
อ้าวเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เอาเพื่อนหายไปไหนอ่ะ
โอเค
ขอแป๊บนึงขอดูดิ
อะไร
เรดา
อะไรอะไรอะไร
เรดา.111 นี่นาฬิกา 2:23
ต้องขุดนี้หมดเหรอ อะไรมันใหญ่ๆเนี่ย อะไรมันใหญ่ๆอะไร
อีใจมันจะวอเดี๋ยวผมก็เล่น ตัว เราอยากได้ลูกซองอ่ะ เราอยากได้ลูกซอง
กูอัดออกไม่ได้
โอเคครับผม
แหลก
เว้ยชอบอยู่บนรถ
โอเค ร้อยมันหายแหลกก่อน เพราะค่ามันจะแหลกมันก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะมันปกติของเกมนี้
ที่เราบอกเวลาจะอีก
ไอสัตว์เอ้ย
ฉันก็รอมากินจิตใจไปเป็นเขา
โดนไป
ยังไม่ได้ยิงสักทีเดียวเลย
ชอบปะล่ะ ชอบไม่ได้เหรอ
ผมจะเปิดตรงนี้โอ้ยจะดูอยู่แล้วนะ
โย่สวัสดีจ้า ไม่สนใจมันแล้วกัน อ้าวไอสัตว์
ประตู อยู่ด้านหน้าเราไหมไม่ใช่มองผิดอีกแล้ว
จู นี่ เฮ้ยแต่ไอตัวใหญ่อะ ออกอ่ะ เอา ตายง่ายขนาดนี้เหรอ
เกม
ตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อย่างง่า
เกม
ย
โอ้โหไม่มีศัตรูอ่ะ
ไม่รู้ผมพร้อมทำหัวหักหรือเปล่า เออ เออ เจ้าน้ำหมึกเจ้าน้ำหมึกบ้าแกทำให้ฉันดูแย่
กินเรียบร้อยแล้วเหรอ
โอเค ปุ๊บใช่ไหม มีอะไรไหม ไม่มีอะไรอ่ะ กุญแจ เฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ย
แต่บาทนั้นครับเขียนเป็น
ผมจำได้ มันต้องใช้นั้นแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเรารอไปก่อนกัน chapter 1ไง chapter 1ดูนี่สิเพื่อนของเรา ไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร thank you ไม่ต้อง thank you เลยต้น thank you ไม่ต้อง thank you ได้ไหมเกลียดคือ ไข่ ปั๊บ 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 ปั๊บเนี่ยตรงนั้น นี่ไง ต้องมีที่ขุดต้องมีอะไรนะ ต้องมีทาร์ตเนี่ยอันนี้ผมถือ pickaxe ผมก็คือฮาร์ดแล้วผมตั้งชื่อว่า no pickaxe น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเคแล้วที่เหลือเราน่าจะยังไปไม่ได้ คลิปนี้ยาวมากครับ เนี่ยสองอัน แต่สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย